มาน้องดังนะ
ครับ
ไงครับผมวันนี้
สวัสดีครับ ครับผม
หน่อยสำหรับวันนี้ลูก
ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็มาเป็นพี่นายแบบหนึ่งวันนะครับผมใช่ก็พักกองซีรีส์มาเป็นพี่นายแบบ เออ ก็คือเปิดมาด้วยสูทขาวเลย สูทขาวกระดุมทอง ซึ่งเป็นลุคที่ชอบมากๆเลยนะ เพราะมันแบบให้ความ clean แล้วก็ elegant ในตัวมันครับ
ความเป็นเจ้าชาย
อะไรนะครับ
ความเป็นเจ้าชาย
เจ้าชายอนิเมะเหรอ <laughs> ใช่ครับ
เป็นไง
เขินเลย
ก่อนจะได้เดินแบบมีการซ้อมเดินของเรายังไง
มีครับผมคือจริงๆก็มีซ้อมเดินแบบเป็นนัดคิวเป็นเวิร์กช็อปมาแล้วก็วันนี้เนี่ยจริงๆแล้ว ทุกคนเห็นว่าเดินแบบ4 โมงเย็นใช่ไหมครับแต่ว่าจริงๆมาตั้งแต่6 โมงเช้ามาบล็อกมาเดินแบบมา คุยแผนการว่าจะเดินไปยังไงยังไง
แล้วเมื่อกี้เดินเป็นไงคะได้ตามที่แบบว่าคาดหวังไว้เลยไหม
อะไรนะครับ
เมื่อกี้เดินได้ตามที่แบบว่าเราคาดหวังไว้เลยไหม
ก็จริงๆขอเดินให้ตรงก็พอแล้ว <laughs> ซึ่งก็ทำได้เดินตรงได้ครับผมก็
แต่ก็เริ่มติดใจเป็น
เหมือนที่คาดไว้
นายแบบที่นายแบบเริ่มติดใจแล้ว
อ่าภูมิใจภูมิใจ <laughs> ดีใจครับผมได้ลองอะไรใหม่ๆด้วยครับ
แฟนๆมาให้กำลังใจเพียบเลย
อ๋อใช่ครับผมก็ ตั้งแต่เดินออกมาก็คือได้ยินมีเสียงกรี๊ดด้วยนะมีเสียงกรี๊ดตบมืออะไรแต่ว่าแบบตบมือแบบเกรงใจเพราะมันเป็นแบบจริงๆมันเป็นที่ที่แบบต้องเงียบๆนึกออกว่าแบบได้แค่เสียงตบมืออะไรอย่างนี้แต่ก็แบบ
แต่เขาก็ปลื้มใช่ไหม
แล้วเขาก็ <laughs> เออน่ารักดีน่ารักดีครับผมก็ขอบคุณทุกคนที่มาครับ
จะมีการเห็นเลยนะ
เห็นคือไม่ได้เห็นหรอกก็คือเราเดินไปอ่ะมันก็มืดอยู่แล้วไง เราก็แบบได้ยินจากข้างๆอ่า เรือละเรือละมาเหมมาเหมมา
ติดใจไหมคะ
ดีใจมากๆที่ทุกคนมาใช่
ติดใจงานเดินแบบ ติดใจงานเดินแบบ
อ๋อดีใจครับผมงานเดินแบบ
ติดใจไหมลูก
อ๋อ
อ่า
ติดใจ <laughs> ติดใจครับผมติดใจงานเดินแบบนี้มากๆครับผมก็ถ้าเกิดแบบมีโอกาสได้เดินแบบของแบรนด์อื่นๆหรือว่าอะไรต่างๆก็อยากจะมาเดินเหมือนกัน
เราเตรียมพร้อมยังไงบ้างสำหรับการเป็นแบบนายแบบตรงนี้อะไรเงี้ยแล้วก็ต่อไปถ้าสมมติว่าแบรนด์สนใจอะไรเงี้ย
อ่าก็คือก่อนอื่นต้องเตรียม ร่างกายแล้วสมาธิคือข้างหลังเวทีก็คือนั่งทำสมาธิครับผมเพราะแบบบางที มันก็ตื่นเต้นใช่เราก็แบบมานั่งทำสมาธิกับ พี่ๆแอตลาส ใช่เพราะเดินด้วยกัน
พี่อะคะ
ก็มีหลายคนเป็นพี่และมีหลายคนเป็นน้องใช่ครับผมพี่ๆน้องๆแอตลาสครับผม
ก็ได้เราแบบ
อ๋อใช่ครับผมก็ได้
ล่าสุดของเรา
ล่าสุดเลยใช่ไหมครับผมก็คือของ Men's Folio Singapore อันนี้ก็คือถ่ายของ Celine ใช่เป็นอะไรแปลกใหม่มากเลยเนาะก็มีแบบผมหน้าม้าแบบปิดหน้าหมดเลยแล้วก็มีลุคหนึ่งที่แบบไม่ใส่เสื้อเลยแล้วสะพายแค่กระเป๋า แล้วจริงๆอันนั้นอ่ะเป็นอันที่ เกือบไม่ได้ผ่านเข้ารอบแล้ว แต่ว่า editor ที่สิงคโปร์ดันชอบรูปนั้นมากเลยเอามาขึ้นเป็นอันแรกเลย
เป็นพี่ดังเลยนะ
โอ้โหพี่ดังแต่มองไม่เห็นเลยดิผมยาวขนาดนี้
พี่ดังเลยนะ
<laughs> ผมจริงๆก็ชอบนะงานถ่ายแบบอะไรอย่างนี้ก็ อยากจะมีงานถ่ายแบบนี้เรื่อยๆเหมือนกันเพราะสนุกกับการถ่ายรูป
พูดถึงซีรีส์ของเรานิดนึง Summer Night เดินทางมา
ใช่ครับผม Summer Night ความลับในคืนฤดูร้อนก็เหลือแค่1 EP เท่านั้นนะครับผม ก็ตอนนี้ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับว่า ความเรียกว่า friendship ของพวกเราอ่ะจะจบกันยังไงจะแบบ reunited กันหรือเปล่าครับผมใช่
จะมีหักมุมไหมคะ
โอ้มีหักมุมไหม คือ มันก็อาจจะมีแต่ว่าคนก็อาจจะคาดเดากันมาบ้างแล้วครับผมก็เห็นอยู่ว่าแบบเอ้ยอย่างคู่นี้เป็นไงไว้ไอวี่ใช่ไหมเออเป็นยังไงนะไว้ไอวี่ end game หรือเปล่าเนี่ยเห็นทุกวันก็รอดูดีกว่าใช่
อ่ะถ้าอย่างนั้นฝากแฟนๆลูก EP สุดท้าย
ใช่ครับผม ครับทุกคนครับก็ฝากด้วยนะครับผม Summer Night ความลับในคืนฤดูร้อน EP 10 นะครับผมเป็น Final EP ของ Summer Night แล้วนะครับยังไงก็ฝากด้วยนะครับพรุ่งนี้นะครับ บ๊ายบาย โอเค
ไม่อยากได้แบบ
โอ้โห เอาผมมาต่อ <laughs> ครับผม ครับ